ทำไมมันเอียงแปลกๆ องศามันแปลกๆ เอียงแล้วอะ องศามันแปลกๆแล้วอะ
โอ้ย คุณตัดสินใจโดดข้างไหนได้บ้าง
ล่องโคตรลึกเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Smile Rider Thailand นะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะไปแม่สอดครับตอนนี้เวลา 4:49 ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าขึ้นดอยไหนของแม่สอด อันนี้เป็นปั๊มปตท.ก่อนขึ้นแม่สอดนะครับถ้าใครน้ำมันจะหมด หรือว่าเหลือ2ขีด3ขีดรีบเติมตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าจะเป็นปั๊มสุดท้ายแล้ว เรามีแผนอะไรวันนี้มีแผนอะไรมั้ง
วันนี้เราจะไปบริจาคของกันนะคะตอนเช้าเนี่ยจะเป็นพื้นราบในแถบของตำบลพะวอส่วนภาคบ่ายเราจะขึ้นดอยกันดอย30,000เดี๋ยวนี้เราจะไปทางแม่ละมาดเดี๋ยวต้องติดตามชม
สำหรับสิ่งของที่เราจะมามอบให้พี่ๆอสมของพะวอนะฮะอย่างแรกเป็น Surgical Mask จำนวน100 กล่องครับกล่องละ50 ชิ้นเป็น Surgical Mask ที่ได้มาตรฐานเป็น3ชั้นหนาครับอย่างที่2ครับเป็นเครื่องวัดความดันอย่างดีฮะจำนวนทั้งหมด20 เครื่องอย่างที่3เป็นเครื่องวัดอุณหภูมิหรือวัดไข้นะฮะจำนวน20 เครื่องทั้งหมดที่มอบให้ครับจะเป็น6หมู่บ้านและก็1โรงเรียนอันนี้ผมได้ประสานงานครับแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากน้องแฟ้มครับอสมเนี่ยเปรียบเสมือนด่านหน้าที่แบบต้องเผชิญกับหลายๆอย่างตอนนี้สิ่งที่ขาดแคลนก็จะมีประมาณนี้ครับเวลาไปตรวจชาวบ้านบนดอยหรือว่าไปตรวจชาวบ้านตามบ้านต่างๆเนี่ยฮะเครื่องวัดความดันอันเก่ามันก็เริ่มเสียแล้วแล้วก็ไม่พอแมสก็ไม่พอครับทางพวกผมก็เลยได้รวบรวมเงินจำนวนหนึ่งครับแล้วก็มาหาซื้อของเหล่านี้หวังว่าสิ่งของเหล่านี้จะมีประโยชน์กับพี่ๆอสมทุกคนนะครับ
บนดอยหรืออย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็ลำบากเนาะด้วยถนนหนทางอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อยากให้ดูว่าตอนเนี้ยสถานการณ์ตอนเนี้ยทุกคนลำบากเหมือนกันหมดเลยเพราะว่าโควิดเนี่ยจะอยู่ข้างล่างข้างบนก็ เหมือนกันอันตรายเหมือนกันทีนี้โครงการตรงนี้ก็เลยทำเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ตรงนี้ที่ให้ทุกคนได้ใช้อะค่ะมันที่จะเอาไว้ใช้ในงานส่วนรวมอันนี้คือของที่ส่วนรวมได้ใช้จริงๆแม้วันนี้เราจะให้หมู่บ้านละ10 กล่องนะคะแล้วก็มีเครื่องวัดความดันอันเนี้ย เพราะว่ารู้มาว่าอสมจะต้องไปหาคนเฒ่าหรืออย่างเงี้ยค่ะที่วัดอุณหภูมิของโรงเรียนด่านเนี่ยพอดีว่าติดต่อเข้ามาว่าอยากได้ที่วัดอุณหภูมิ ทีนี้วันนี้พี่แถมให้ทั้งเซตเลยทั้งเครื่องวัดความดันแล้วก็แมสด้วยนะคะอันนี้พี่ไม้นะคะ
ครับ
เป็นคนที่เอาของมาให้เนาะ
มาดูแลพี่น้องอสมมาถามเพราะว่าผมดูแล้วบางครั้งผมไปเห็นนี่เสียก็มีบดีก็มี ก็เลยคิดว่าจะเอา อย่างอื่นมาแจก พี่น้องชาวบ้านคงมาทั่วถึง
ปกติอสมเขาทำอะไรมั่ง
นอกจากจะมีไปเยี่ยมชาวบ้านแต่ละที่แล้วเนี่ยที่อสมเป็นคนที่ลงไปทำงานกับชาวบ้านจริงๆ
หมอทำอะไรบ้าง
อ๋อเดือนหนึ่งหน้าที่ของอสมเหรอเดือนหนึ่งเราก็ต้องไปวัดไข้ผู้สูงอายุเนาะที่ว่าตามติดเตียงผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยอย่างเงี้ยติดตามงานติดตามอย่างทำงานส่งอนามัยเหมือนกันหนึ่งแล้วบางทีมีงานในหมู่บ้านเนี่ยก็ต้องไปช่วยคัดกรองช่วยอย่าง
หน้าที่อสมทำอะไรบ้างในเดือนหนึ่ง ที่ ลงไป ทำจุดคัดกรอง
จัด เก็บเอกสารเนาะเก็บข้อมูล
ลงพื้นที่ตลอด
ลงพื้นที่ตลอดจ้ะ5 วันอ่ะทุก5 วันนี่จะต้องไปตรวจ คัดกรองอ่ะคัดกรองต่ำในหมู่บ้านตลอดเลย
ก็คือเป็นกลุ่มที่ทำงานแล้วก็เจอกับชาวบ้านจริงๆ
37.0 ไปไกลๆเลย
ใช่เหรอครับ ผมว่าน่าจะขึ้นของผมน่าจะเกิน
36.5 ค่ะ
อ้าว
เอาไม่ถึง
ทดลองกับมือได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เนี่ย 36.8 ค่ะ
อืม
นี่เครื่องได้มาตรฐานจะเล็กจะบ่เต้ากันค่ะ
อืม
ถ้าเป็นเครื่องที่เขาล็อกมามีที่ซื้อมาเครื่องละพันอะ32 33วัดมาได้กับ32 33
อ๋อมันก็จะอยู่แค่นั้นใช่ไหม
ค่ะ มันบ่เกินนั้นเลย แสดงว่าเครื่องเนี้ย
อืม
ไอตัวเนี้ยเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยมันบ่ดีค่ะ แต่ตัวเนี้ยได้มาตรฐานนี่ได้มาตรฐานค่ะ
อันนี้ดี
หลังจากที่มอบของตรงพื้นราบเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เรามาพักทานอาหารเที่ยงกันก่อนครับเราทานที่ร้านเนี่ยครับอ้อยก๋วยเตี๋ยวไทยร้านนี้คือเป็นร้านที่เด็ดมากใครมาแม่สอดเนี่ยควรจะแวะเลยครั้งที่แล้วผมมาก็น้องแฟ้มพามากินที่ร้านนี้แหละครับคือไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือว่าเป็นแห้งก็อร่อยครับผมไม่รู้ว่าเขาจะเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวอะไรแต่มันแบบมันมีอะไรหลายๆอย่างแล้วแบบผสมมันจะไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวที่เรากินแบบในกรุงเทพทั่วไปนะสุดยอดเลยอันนี้อร่อยดีพอหลังจากทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จครับเดี๋ยวเราจะไปมอบสิ่งของให้กับบ้านบนดอยครับบ้านสามหมื่นทุ่งครับตอนที่จะไปก็คือแมสมันไม่พอก็เลยซื้อเพิ่มอีก10กล่องครับอันนี้ หลังจากขับรถขึ้นเขาครับผ่านหน้าอุทยานแห่งชาติคุณพะวอมาแล้วเราก็เข้ามาหมู่บ้านเนี่ยฮะเพื่อมาเปลี่ยนรถครับเพราะว่าทางที่เขาจะเข้าไปเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเส้นทางที่โหดมากสำหรับคนที่จะพาเราไปครับที่อนุพงศ์เป็นอดีตอบต.ของหมู่4ฮะแหมทริปนี้เรา VIP สุดๆเลยนะฮะ จริงๆแล้วแผนของเราครับจะขึ้นไปนอนที่หมู่บ้าน1คืนครับแต่ทีเนี้ยพี่อนุพงศ์เขาบอกว่าเขามีธุระที่ต้องไปเชียงใหม่พรุ่งนี้ก็เลยต้องลงมาส่งเราเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีคนลงมาส่งทางมันค่อนข้างยากก็แอบเสียใจเล็กๆนะที่แบบไม่ได้นอน
สดชื่น
เละ อย่าเรียกว่าสดชื่นเรียกว่าเละ สำหรับเส้นทางในช่วงแรกครับจะเป็นปูนค่อนข้างเรียบเลย แต่พอนั่งมาได้สักประมาณ 5 นาทีฝนก็ตกตลอดเลย ทีนี้เราก็เปลี่ยนจากการนั่งครับมาเป็นการยืนจับก็ทำให้เรารู้ว่าการยืนเนี่ยง่ายกว่าการนั่งเยอะเลยเวลาตอนเจอหลุมสรุปแล้วเราก็ยืนกันทั้งทางเลยครับแล้วฝนก็จะปล่อยๆอย่างนี้ตลอดเลย ระยะทางไม่รู้ว่าประมาณเท่าไหร่ครับแต่พี่เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครับ โอ้โหถ้าเข้าร่อง
ไม่ต้องขึ้นเลยนะ
โอ้
เรียบร้อยลงละ
เข้าแล้ว
เรียบร้อย
เข้าแล้วหนึ่งล้อ ไม่หรอกมันข้างๆยังมีดอกยางตะกุยได้อยู่แหละ เดานะ
ลงเรียง
เฮ้ย
ลงเรียง
ทำไมมันเอียงแปลกๆองศามันแปลกๆ
เรียงละก็เรียงละ
เอียงแล้วอะ องศามันแปลกๆแล้วอะ
โอ้ย
เออ เริ่มเข้าใจแล้วว่า
โอ้ย คุณตัดสินใจโดดข้างไหนได้บ้าง ลงเดินได้ไหมขอเดินลงไปก่อน
ทางแบบในกล้องมันดูไม่น่ากลัวเลยอะ เนื่องจาก GoPro เนี่ยครับมันเป็นเลนส์วายมันก็เลยดูไม่ค่อยชันและร่องไม่ค่อยลึก จริง ๆ แล้วลื่นครับร่องลึกล้อปัดไปปัดมาตลอดเวลา หลังจากนี้ครับทางก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาเพราะว่าฝนตกมันทำให้ขับรถได้ไม่ค่อยถนัดด้วยแล้วก็ขับได้ช้าด้วย ถนนก็ลื่นครับทางก็ค่อนข้างชันเลย นี่ไง อุ้ยทางข้างหน้า
ดูทางข้างหน้าก่อน แต่อันนี้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะคะ
อันนี้ยังได้อยู่
อันนี้ได้อยู่ได้อยู่ ถ้าเป๋อะอยู่แถวนี้พี่คิดดูเราต้องขับรถตัวเอียงๆอ่ะ
<laughs> เหมือน drift อะเหมือน drift ตลอดเวลา
เหมือนที่แบบเออ
มาแล้วมาแล้ว โอ้โหความบันเทิงมาแล้ว โอ้โห
ดอกเมื่อกี้ก็เอาเรื่องอยู่นะ
โอ้โห
เสียงเกียร์กลางคันแล้วเนี่ย
นั่นไง
เย้
<laughs>
ดูล่องซะก่อนแม่
โอ้โห อะไรคือร่องน้ำ
เข้าไปใต้เครื่องได้สบายเลย
บด เรียกว่าบด <laughs> เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวา เฮ้ยเห็นความบันเทิงอยู่ข้างหน้าแล้วนะ
โอ้ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ขึ้นเนินอะ แล้ว
เย้ We almost there
<laughs>
เออ ถ้าเราได้นอนแล้ว
อ๋อ ถ้าเราได้นอน อันนี้คือ
ถึงบ้านแล้ว
อืม
ดูเสาบ้านแล้วก่อน
บ้านสวยอ่ะ
ใหญ่มากเลยนะ2 ปี
ใช้เวลา 1 ชั่วโมงกว่าๆครับกว่าจะถึงก็ทุลักทุเลเปียกฝนทั้งทางครับคือลงมาปุ๊บเนี่ยตาแฉะหน้าเปียกหมดเลยคือหน้าเย็นเลยสิ่งแรกที่จะทำครับเราจะทำอาหารแล้วก็ทานกันที่นี่ครับเราเตรียมเนื้อเตรียมหมูเตรียมไก่อะไรมาจากข้างล่างแล้วครับก็จะขึ้นมาทำข้างบนแล้วก็เดี๋ยวทานด้วยกันอากาศที่นี่เย็นสบายๆเลยครับบรรยากาศดีมากเงียบสงบชอบเลยอ่ะพอดีตอนนี้มันเริ่มจะ5 โมงกว่าๆแล้วมันจะมืดๆหน่อยก็เมนูวันนี้ครับหลังจากที่เราเปียกๆมาชั่วโมงกว่าๆเราจะทำต้มยำไก่ครับซึ่งเราซื้อไก่มา2ตัวแล้วก็มีเนื้อหมูติดมาด้วยฮะมีปลาย่างครับแล้วก็มีน้ำพริกเดี๋ยวทานกับข้าวสวยร้อนๆน่าจะใช้ได้เลยมีข้าวเหนียวติดมาด้วยหลังจากที่เราทำอาหารเสร็จครับเราจะเอาแมสแล้วก็เครื่องวัดไข้เครื่องวัดความดันครับไปให้ผู้ใหญ่บ้านก่อนแต่ทีเนี้ยฝนมันตกก็เลยถ่ายไม่ได้นะฮะหลังจากที่มอบเสร็จครับเราก็จะมานั่งล้อมวงกินข้าวกันก่อนที่จะกลับลงไปครับเนื่องจากเราไม่สามารถนอนที่นี่ได้ครับวันนี้เพราะว่าถ้านอนแล้วพรุ่งนี้จะไม่มีคนไปส่งเราข้างล่าง ขากลับก็กลับแบบมืดๆครับใช้เวลาลงไปอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆใช้เวลาอีก2ชั่วโมงครับกว่าจะไปถึงบ้านของแฟมเหมือนเป็นทริปนั่งรถเล่นครับพาขึ้นมาดอยมาชมบรรยากาศแล้วก็ลงกลับบ้านแต่บรรยากาศดีจริงๆนะถ้ามีโอกาสครั้งหน้าเนี่ยอยากจะมานอนค้างข้างบนสักคืน2คืนเลยแหละเดี๋ยวสำหรับพรุ่งนี้ครับผมจะพาไปดูหมู่บ้านมูเซอร์ครับทั้งมูเซอร์เก่าและมูเซอร์ใหม่ว่าในหมู่บ้านมีอะไรบ้างเป็นยังไง สภาพบ้านเป็นแบบไหน แล้วก็จะเอาขนมเข้าไปแจกเด็กๆครับ ยังไงผมรบกวนฝากพี่ๆกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ แล้วผมจะทำคลิปดีๆ กิจกรรมดีๆอย่างนี้ต่อไปครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ